นั่นแหละเรียกว่ากิเลสสิ้นไปหมดแล้วจากหัวใจท่าน ท่านเป็นใจที่บริสุทธิ์นี่ผู้ครองนิพพานทั้งเป็นก็คือพระอรหันต์เวลาตายแล้วก็เรียกว่านิพพาน จากการประพฤติปฏิบัติ ของท่านแต่ละองค์ละองค์ เราก็มีสิทธิที่จะปฏิบัติได้ตามขั้นตามภูมิตามกำลังความสามารถของเราอย่าพากันท้อถอยน้อยใจถ้าการสร้างความดีมักจะท้อถอยน้อยใจคนเราเพราะกิเลสมันลุมล้อมมันไม่ให้ทำ ถ้าจะสร้างความชั่วช้าลามกกลางคืนกลางวันมันทำได้ไปได้ทั้งนั้นเนี่ยกิเลสใส่ให้ไปพอพอใจที่จะไปถ้าจะสร้างความดีงามทั้งหลายนี่มันไม่อยากไปดีไม่ดีเห็นเขาไปวัดไปว่านี่ไปพูดดูถูกเหยียดหยามพูดหัวเราะเยาะเย้ยเขาก็มีจำนวนมากอยู่นะทุกวันนี้ยังไม่ต่อไปจะมีมากยิ่งกว่านี้อีกเวลานี้ยังเปิดเผยได้สำหรับผู้ไปวัดไปวาฟังธรรมจำศีล เข้าป่าเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนายังมีผู้ยอมรับยังมีผู้พอใจอยู่เวลานี้ ไม่คัดค้านต้านทานไม่หัวเราะเยาะเย้ยกันนะยังเปิดเผยได้สบายอย่างพี่น้องทั้งหลายมาบำเพ็ญกองการกุศลมาฟังธรรมเต็ม วัดป่า อยู่เวลานี้ก็ ต่างคนต่างยอมรับธรรม พอใจในธรรมมาฟังเทศด้วยกันโดยไม่มีการคัดค้านต้านทานแต่นี้ต่อไปนี้มันกิเลสมันจะหนาเข้าไปหนาเข้าธรรมนี่เคยเป็นมงคลแก่โลกจะกลายเป็นเสนียดจันไรกิเลสเคยเป็นเสนียดจันไรจะกลายเป็นมงคลของคนมีกิเลสหนาปัญญาหยาบให้เป็นลำดับใครไปวัดไปว่าก็หัวเราะเยาะเย้ย กันไปเรื่อยๆนี่เขาไป วัดไปว่านะเนี่ยพวกนี้นะอืมเขาจะพากันไปสวรรค์นิพพานหมดนั่นแหละดีไม่ไม่มีใครมาแย่งปูแย่งปลาใน เหวในบ่อในบึง เราจะได้สนุกหาปลากันกินไม่มีพวกนี้แย่งเพราะพวกนี้ไปสวรรค์นิพพานกันหมดนี่มันพูดหัวเราะเยาะเย้ยแล้ว มันเริ่มได้นะ เวลานี้ยังเปิดเผยไม่มีไม่มีใคร ยอมรับกันทุกคน เรื่องการสอดแสวงหาบุญหากุศลต่อเมื่อกิเลสมันหนาเข้าไปนี่การจะไปบำเพ็ญกองการกุศลนี่เหมือนจะพากันไปลงนรกมันไม่อยากไปมันพูดดูถูกเหยียดหยามความดีงามทั้งหลายพูดยกเย้ย ชมเชยสรรเสริญในความชั่วช้าลามกมันก็สร้างตั้งแต่ความชั่วช้าลามกตายแล้วจมลงจมลงด้วยกันไปหมดให้พี่น้องทั้งหลายจำเอาไว้นะ <coughs> ใจดวงนี้แหละ เวลานี้มันยังไม่เป็นขั้นต่อมารุ่นลูกรุ่นหลานไปแหละมันหนาเข้าหนาเข้าห่างเหินจากอาจจากธรรมเข้าห่างเหินจากมรรคผลนิพพานเข้า นรก